ขโมยขับรอบงานได้ไหมวะ
ไปเปิดกุญแจได้เปิดกุญแจได้อยากเห็นหน้าปัด
แจ๊ส แอ้ว เดี๋ยวติดไงวะอ่า
เฮ้ย เคสวยจัด
ง่ายๆ
เนี่ยมันรถพี่เนี่ยมันเขียนชื่อพี่เลยเนี่ยเออพี่ต้องพี่ต้องเช่าวะล่ะเออไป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 
สื่อสารได้ ถ้าพี เราวกกลับมาตรงนี้อีกทีนะครับสมมติว่าถ้าเกิดว่าผมอยากใช้บริการมอเตอร์ไซค์คันนี้ เราจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับอ่ะลืมลืมแนะนำวันนี้น้องแพรนะครับน้องแพรเป็น
เป็นอ่า staff ค่ะให้กับทาง
ครับ
Swap and Go ค่ะ
ครับอ่ะอ่าว่า
พี่ไม่ได้สนใจรถหรอกพี่กลับมาผมรู้โอ้
swap นะ ใช่ใช่ใช่ มันเรื่องมันบ้าเขินครับครับโอเคครับถ้าเกิดว่าสมมติว่าถ้าผมสนใจรถคันนี้นะครับทาง
ค่ะ
Arun Plus มีค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง
จริงๆอะค่ะสามารถติดต่อผ่านช่องทาง ไลน์ Official ของทาง Swap and Go ได้เลยนะคะจะมีแอดมินคอยให้ข้อมูลอยู่อะค่ะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นครับ
จะเป็นเดือนนะคะเดือนละ สามพัน บาทค่ะลูกค้าเช่ารถพร้อมแบตเตอรี่นะคะ
ฮะ สามพันบาท
สามพันบาทเช่ารถก็คือได้ไอ้รถคันนี้
ใช่ค่ะ
หนึ่งคัน
พร้อมแบตเตอรี่
เดี๋ยว เดี๋ยวนะพี่พีมอไซค์นี่ไม่ต้องซื้อเหรอ
เออฟังผิดปะวะ
เออ
เออ
คือไม่ต้องซื้อใช่ไหม
ของเราเป็น ไม่ต้องซื้อเลยค่ะของเราเป็นบริการให้เช่านะคะพร้อมบริการ swap แบตเตอรี่ค่ะที่ตู้ของเราได้ตามสถานีของปตทค่ะยี่สิบสองจุดในกทม
ก็คือพูดง่ายคือจ่าย สามพัน
ค่ะ
คุณขับไปเลยถ้าคุณอ่าเวลาชาร์จแบตคุณก็มาตู้ swap แล้วเสียบปุ๊บแล้วก็แบตใหม่ไปได้เลยก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วย
ใช่ค่ะ
คือเดือนหนึ่งคุณจะขับเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณ
จบเลย
ใช่ swap ไม่จำกัดจำนวนครั้งค่ะ
โอ้โหบุ๊มัน swap บุฟเฟ่ด้วยว่ะเนี่ยบุฟเฟ่ได้เลยอ่า
โอ้ เฮ้ย ขายเลยกลับบ้านขายซูเปอร์ไอเลย
เออซื้อนะ
เออซื้อเช่านี่ดีกว่า
วันตกวันละร้อยถ้าเป็นพวกอ่าพวกไรเดอร์พวก
เออ
ใช่เป็นธุรกิจ Delivery ค่ะ
ครับ Delivery
เออ
ใช่คุ้มค่ะ
คุ้มนะครับแล้วมีอาการจอยกับ Delivery ด้วยใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะตอนนี้เรามีธุรกิจ Delivery อะค่ะใช้งานกับเราอยู่ค่ะ
ครับ อ๋อ
อ๋อแต่ผมว่ามันต้องมีค่าประกันปะ
ใช่ เรามี include ประกันแล้วค่ะชั้นหนึ่งถ้าลูกค้าเช่ากับเราอะค่ะ
ครับ ชั้นหนึ่งด้วยโอ้
ใช่
โอ้
โหอะไรกันขนาดนั้น แล้วต้องมีสัญญาเช่าไหมครับ
เออ
ไม่ต้องมีสัญญาเช่าค่ะคือเช่าเป็นเดือนต่อเดือนได้เลยค่ะ
อ่ะผมผมเหอะแค่เดือนเดียวอ่ะก็
เฮ้ย
สามพัน จบ
ใช่ค่ะ
คืนรถ
ในสามพันนะคะจะมีค่ามัดจำรถหนึ่งพันแล้วก็ค่ามัดจำแบตอีกหนึ่งพันค่ะ
ไม่แพง
ก็ห้าพันโคตรถูกอ่ะ
ใช่
เออ
เออ
แต่ว่าถ้าลูกค้านำรถมาคืนเรารถไม่ได้เสียหายอะค่ะก็ได้คืน
ก็คือ ก็ได้คืน
อ๋อโอเคโอเค ไม่แจ๋วว่ะ แล้วแล้วมีเช่าแบบสมมติถ้าเช่านานสุดเป็นปีอะไรเงี้ยได้ไหมครับ
ก็ตอนนี้ยังเป็นแบบเดือนต่อเดือนอยู่อะค่ะหลังจากที่ลูกค้าสนใจต่อลูกค้าก็เช่าต่อได้เลย
เคย เดือนต่อเดือน อ๋อคือต่อไปเป็นเดือนต่อเดือนได้เลยอ่ะสองเดือนสามเดือนสี่เดือนว่ากัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมโอเคแล้วก็
ผมผมอยากรู้อีกที่เรื่องพี่พีแล้ว maintenance อ่ะผมเข้า เข้าร้านปกติไหมหรือยังไง
อ่ะ
ตรงเนี้ยเมื่อลูกค้าเช่ารถกับเราอะค่ะ เราจะเป็นคนดูแลเรื่อง maintenance ของรถอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าก็คือเช่าแล้วก็ขับกับ swap แบตค่ะ
ขับอย่างเดียว
แค่นี้เลยใช่ค่ะ
ยางเยิงเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าผมเช่าสักหกเดือนยางหมดเปลี่ยนให้
ค่ะ เราก็จะมี
เฮ้ย
service นะคะ ถ้าเกิดว่ารถมีปัญหาคุณลูกค้าก็ติดต่อมาทาง Swap and Go ค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจเช็ครถ ถ้ารถใช้งานไม่ได้ค่ะ เราจะมีรถคันใหม่ไปเปลี่ยนให้นะคะ
โอ้โหเฮ้ยเอาใจอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
โอ้ สุดยอดอ่ะ
สุดยอด
สรุปนะ ค่าเช่าเดือนละสามพันมัดจำสองพันคือมอไซค์หนึ่งพันแบตหนึ่งพัน
สามพัน อ่า อ่าก็เป็นห้าพัน
ถ้าถ้าเลิกใช้ปุ๊บเราก็ได้สองพันคืน
ใช่แต่ว่ารถต้องไม่เสียหายนะ
อ่า
อ่าต้องอยู่ในสภาพเดิมอ่า
<laughs> นู่นอ่ะไปเจออยู่อีกที่อยู่นู่นอรัญญประเทศ
โอ้ยเอาไปใช้เหอะยังไงสามพันไงก็คุ้มวันละร้อยถ้าแบบไรเดอร์แบบคิดคิดง่ายคือคุณไม่ต้องซื้อรถเองนะ
เออคุ้มจริง ใช่
เอาง่ายๆคุณผ่อนรถวันละเท่าไหร่ก็ลองคิดดูแล้วกันรถหนึ่งคันอ่าค่าน้ำมันอีกนั่นนู่นนี่
ค่า maintenance อีกอะใช่ไหม
อ่ามันในนั้นต้องมีอ่านี่ไฟฟ้านี่พูดง่ายคือเบ็ดเสร็จก็คือเหมือนซื้อขนมอะ
เออ เออ จริง
สามพันก็คือจบไปเลยซื้อข้าวกินจบแล้วก็จบกัน
โอเค
นะครับแต่ว่าก็ผมว่าก็น่าจะเป็นบริการที่อนาคตเนี่ยน่าจะเรียกง่ายคือเตรียมรถไปเยอะๆเถอะนะครับอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับการใช้ตู้มีหลายคนคงอยากเห็นว่ามันทำงานยังไงเมื่อกี้เราเราเล่นเองไม่ได้
ทางเราก็จะมีแอปพลิเคชัน Swap and Go นะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าใช้งานนะคะ
อ๋อ
มันก็จะลิงก์กับตัวรถของเราอะค่ะ
อ่าโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่า
จะบอกสถานะของแบตเตอรี่ค่ะจำนวนวันที่เราใช้ไปแล้วนะคะ
ครับ
ลูกค้า swap แบตเตอรี่ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กด swap ทันทีนะคะ เพื่อมาสแกน คิว อาร์ code ที่ตู้ค่ะ
ครับ
อ่าโอเคเจอตู้ปุ๊บอันนี้แสดงอะไรแสดง
เฮ้ย
เราจะนำแบตอะค่ะ
อ๋อ
ดูดิ แบต แบตเขาแบตใสด้วย
เออเฮ้ยมึงมึงเร็วเร็วเร็วน้อง
ไอ้บ้าไม่มีแบตอยู่นี่
เราเอาตัวที่หมดอะค่ะใส่เข้าไปก่อน
เร็วเร็วน้องเขาหนักเฮ้ยอ่าปึ๊บ
อ๋อ
ปิดก่อน
แล้วตู้อะค่ะ เขาจะเปิดประตูที่แบตเต็มอะค่ะ ให้เรา swap ไปที่รถนะคะ
ครับผมอ่าต้องมีสักอันแล้วล่ะที่เปิดอ่ะ
อ๋อ โอเค
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็เอาออกมา
แล้วก็ดึงเลยดึงดึงได้เลย
ใช่
อ่าดึงออกมาไหนใส่รถตรงไหนอะ
ใช่ค่ะ
อ่า
จะใส่ทีละสองก้อนนะคะ
ใส่ทีละสองก้อนนี่ช่องเก็บของ
แต่อันนี้อันนี้อันนี้จริงๆแล้วไม่ไม่เกี่ยว
จริงๆอันนี้เป็นสำหรับช่องสำรองอะค่ะ
อันนี้เป็นช่องอะไร
เราอะ swap ตรงนี้นะคะ
โอเคเอาสมมติเราวอป
อ๋ออ่ะดึงอ่ะเดือนเก่าออก ใส่ใหม่เข้าไป
อ่าอันนี้ กรึบจบ
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
อันนี้ติดต่างมาหมดแล้วก็เอาไปชาร์จ
ใช่ค่ะ แล้วก็กลับไปใส่ตู้ค่ะ
อ่าฮะต่อเมื่อกี้ไม่ใช่หรอกนิ้วกระแทกโดนไม่ได้ช็อต
คิดว่าสะดุ้งอะไร
อ่าก็ปิดเออ
แล้วก็ปิดอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ่า
โอ้
ก็เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งเราเองเราก็ยังไม่เคยเรียนรู้มาก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องแพรนะ
เออ
ค่ะ
ครับที่มาให้ข้อมูลนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด